หลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโครูปที่ 3 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางนมโค ระหว่างปีพุทธศักราช 2478 จนถึงปีพุทธศักราช 2481 ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ทรงอภิญญารูปหนึ่ง แม้ว่าจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตาม ชื่อเสียงของท่านยิ่งเป็นที่รู้จักในบรรดานักสะสมพระเครื่องทั้งหลาย และการสร้างพระของท่านก็ไม่เหมือนกับวัดอื่น คือท่านมักจะสร้างพระเป็นรูปพระพุทธเจ้า อยู่เหนือสัตว์พาหนะ อันมีครุฑหนุมาน เม่น ไก่ นก และปลา หลวงพ่อปานท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2418 ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมา วัดบางนมโค โดยมีหลวงพ่อสุนวัดป่าหมอ เป็นพระอุปัชฌายะ ต่อมาท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงพ่อสุนพอสมควรแล้ว จึงได้เดินทางไปศึกษาพระปริยธรรม ณ วัดสระเกตกรุงเทพ และวัดเจ้าเจ็ดในพระนครศรีอยุธยา เรียนแพทย์แผนโบราณจากวัดสังเวช ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย และพระอาจารย์โหน่งอดีตเจ้าอาวาสวัดคลองมะดัน เรียนวิชาสร้างพระเครื่องดินจากชีปะขาว เรียนการปลุกเสกพระและเครื่องเป่ายันเกราะเพชรจากอาจารย์แจง สวรรคโรค ได้รับพระคาถาปัจเจตโพธิสัตว์มาจากครูพึ่งอยุธยา หลังจากนั้นท่านจึงได้มาอยู่ที่วัดบางนมโค และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูวิหารกิจจานุการ กิจวัตรของท่านหลังจากฉันภัตตาหารเพลแล้ว ท่านก็จะมาสงเคราะห์ชาวบ้าน และการทำน้ำมนต์เพื่อรักษาคนไข้ รวมทั้งผู้ที่ถูกกระทำคุณไสยด้วย หลวงพ่อปานโสนันโท ได้ละสังขารไปเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2481 ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รวมสิริอายุได้ 63 ปี บวชมาได้ 42 พรรษา เหลือแต่มรดกที่ล้ำค่า เช่น พระเครื่องดินเผา ผ้ายันก่อเพชร ผ้ายันชนิดต่างๆ และพระคาถาปัจเจตโพธิสัตว์ที่มอบให้แก่ศิษย์สืบไป และนี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ฝากร่วมกันกดติดตามช่อง และสนับสนุนสินค้าของช่อง TikTok Shop ของช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ